วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ปืนใหญ่วัชระมวยไทยยิมอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรมาจากจังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทยนะครับ กับมุมดำที่เห็นอยู่นี้ก็คือปูซานปราสาทหินพิมายมาจากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ นครราชสีมากับกาญจนบุรีเจอกันนะครับ ปืนใหญ่นี้ชกมา เจ็ดสิบห้า ครั้งชนะ ห้าสิบสี่ แพ้ ยี่สิบ เสมอหนึ่งนะครับส่วนปูซานชกมา แปดสิบแปด ครั้ง ชนะ หกสิบหก แพ้ ยี่สิบ เสมอสองนะครับ สถิติใกล้เคียงกันเลยนะครับ วันนี้ ปืนใหญ่นี่ได้เปรียบส่วนสูงนะสูงมากเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ สามารถชกกับ นาบินอานามได้สบายเลยครับความสูงใกล้เคียงกันเลยแต่วันนี้มาดูว่าปูซานเจอมวยสูงๆนี่จะทำไง อายุใกล้เคียงกันนะครับ ยี่สิบสอง ปีกับ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ไหว้ครูกันอยู่นะครับ ไหว้ครูลำมวยกันอยู่ทั้งสองคนนะครับ ความสูงเป็นปืนใหญ่นะครับ แต่สายหนักๆนี่เป็นของปูซานนะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะมาเหมือนกันนะครับปูซาน ชนะน็อกมาด้วย การเตะหนักๆของเขานะครับ ส่วนปืนใหญ่ก็ ไฟล่าสุดก็ชนะมาเหมือนกันนะครับโอ้ลำมวยอย่างสวยงามนะครับ ปูซานปราสาทหินพิมายนะครับจากจังหวัดนครราชสีมา ครับโอ้ หนุมานแผงสอนนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ โอ้ถูกแล้ว ยิงถูกแล้วนะครับ ถ้าลำมวยสวยงามนะครับ ศึกมวยไทยคาดเชือกวันนี้มาดูว่าใครจะ ยืนระยะได้ดีกว่ากันมาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ เอากรรมการเตรียมความสั่งดูยกที่หนึ่งเลยปืนใหญ่ขยับเข้าไป โอ้ปูซานเตะสกัดไว้เลยเอามัด แรกมาเหมือนกันปูปืนใหญ่ ปืนใหญ่ยับทีบ ปูซานก็ไม่ถอยนะครับยังปักหลักสู้อยู่ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่อ่าปืนใหญ่มังสองมืดไป ปูซานว่าไงปูซานยึกอยู่รอแข้งซ้ายหนักๆอยู่นะครับ เตะมืดไป ปูซานปืนใหญ่ขยับเข้ามาบ้าง ผัดกระลุกผัดกระลับมาเตะพับใน ปูซานเตะสูงเลย ยับ ได้เปรียบส่วนสูงยับก็ถึงหน้าเลยนะครับ ปืนใหญ่นี่ได้เปรียบส่วนสูงเตะอืมเตะนี่ไม่ค่อยวืดแล้วครับเพราะเตะแล้วก็ถึงเลย แต่ ปูซานนี่จะหาจังหวะเยอะอ้าวเตะพับในไปอ้าวปูซาน ก็เตะขึ้นปืนใหญ่หมัดแล้วก็เตะอืมอย่างแรกหมัดแรกเตะกัน ออกอาวุธกันไปเรื่อยเยอะเอายับ ปืนใหญ่ยับไปมัดสองวืดนะครับ ปูซานก็ยังหาจังหวะเตะดีๆอยู่นะครับ อ้าวเล่นพับในมัดเข้าหน้า ปืนใหญ่นี่เตะโอ้เฉียดหน้าไปนิดนึงนะครับ ปูซานขยับเข้าไปต้องหาจังหวะเข้าใกล้แล้วเพราะว่าเสียเปรียบส่วนโอ้เตะปูซานเตะเข้าไปอ่าปืนใหญ่ก็เตะขึ้นแลกแข่งกันเลยเข้าลำตัวเต็มๆทั้งคู่เลยยับปืนใหญ่ยับไว้ อ่ามัดวืดอ่าเตะโดนอยู่โดนไปไป ปูซานยังหาจังหวะเข้ามาใกล้ๆนะครับปืนใหญ่ก็อืม ดึงหลบได้เยอะ ปืนใหญ่เล็งอยู่เล็งอยู่ ทำการเตือนนะเล็งนานไปเล็งนานไปเอา ออกอาวุธกันได้แล้วทีบเลยปืนใหญ่ทีบอีกครั้งหนึ่งปูซานเตะ ปืนใหญ่ก็ทีบไว้เอาปูซานมาแทงเขาโอ้ดอกนี้ทำได้ดีเลยนะครับปืนใหญ่ก็อยากเข้าไป เตะเลยโอ้หมัดแรกกัน ปืนใหญ่เตะ โอ้เตะนี่ถึงเลยนะครับดึงหลบแทบไม่ทันเลยปูซานขายาวกว่าต้องเตะเลยปืนใหญ่ เอาปูซานหมัดเขากอดคอไว้ล็อกไว้ เหวี่ยงกดคอลงมาเอาแต่เขาไม่ได้กรรมการแยกมา ตอนนี้เป็นงานหนักของปูซานนะครับต้องเข้ามาใกล้ให้ได้นะครับเอาปืนใหญ่มัด ปืนใหญ่ขยับเข้าไป ปูซานเล็งยึกยักยึกยักหลอกล่ออยู่ เตะโอ้ก้านคอ กองออกนอกเลยครับเมบเอ็ดเลดไปเลยโอ้ สะใจเลยนะครับดีใจใหญ่เลยนะครับปูซานปราสาทหินพิมายนะครับโอ้ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ หงายท้องปางงางไปเลยนะครับด้วยครั้งมาดูไงโอ้ ระวังท้องนะระวังลำตัวนะครับขึ้นก้านคอเลยนะครับ หลอกจะเตะลำตัวแต่เตะก้านคอนะครับทำให้โอ้เสาโทรเลขโค่นเลยนะครับวันนี้ ก้านคอเต็มๆเลยนะครับกรรมการจับไม่ทันเลย โอ้ไม่ทันระวังนะนึกว่าจะเตะลำตัวนะครับดูจังหวะเนี่ยไม่ได้ระวังก้านคอนะครับระวังท้องนะครับ โอ้หลอกได้ดีมากนะครับปูซานหลอกจะเตะท้องแต่เข้าก้านคอเลยนะครับ โอ้ ยินดีสะใจ กับชัยชนะของตัวเองเลยนะครับปูซานปราสาทหินพิมายนะ ทีมงานก็ ขึ้นมาดูยังครับแพทย์สนามมาดูกรรมการก็มาชูให้ปูซานปราสาทหินพิมายชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ในวันนี้นะครับโอ้ทำได้สวยมากนะครับปูซานปราสาทหินพิมาย